สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะตอนนี้ก็อยู่กับผม Snooker Gamer เก้าศูนย์เก้า ใน map Sky Factory ดีครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการ อะไรม่วงเนี่ย ซึ่งวันนี้นะเราก็ ซึ่งวันนี้นะเราก็ อะไร อะไร ซึ่งวันนี้นะเราก็จะมา เตรียมตัวไป The End นะครับซึ่ง เราเมื่อคลิปที่แล้วนะเราได้ต้น emerald ไปแล้วซึ่งวันนี้นะผมซึ่งซึ่งผมก็ได้ครับ End Portal นะ เอออยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ นี่ไง นี่นะ End Portal นะได้ค้ามาเยอะแล้วนี่สิบสองอันครบแล้ว ซึ่งนะ ตอนก็พร้อมที่จะไป The End เลยนะซึ่ง นี่นะผมได้ไปค่ายด้วยไหมเพิ่มนะตอนนี้จะมีสิบอันนะเหลือขาดอีกสองอันนะ ซึ่ง ในป่าไอ้นั่นอะในในนี้ถ้ามันมีป่าวับเพชรด้วยนะ ซึ่งเราก็จะไปกันนะ โอเคถ้า ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะโอเค เดี๋ยวนะผมยังไม่ค่อยอยากไปป่าวาร์ปเลยเราครับต้นควอตสักหน่อย ไม่รู้เพื่ออะไรไว้เบื่อ เราโคตรเราเนี่ยรวยไม่รอดจริงนะถ้ามี Wandering Trader มาเราก็รวยเลย เย้ ต้นควอตอยากไรอยากบนมิวนะ ปัญหาคือเราไม่มี bone meal ใช่หรือบ่ใช่ นี่ก็มี แต่ไม่มีจริงด้วยโอ้โห อืม เราต้อง เราวันนี้เราทำการไปเรียนซึ่งเนี่ยผมได้เตรียม blaze rod ไว้แล้วนะนี่ blaze rod แปดอันนะก็ไปดู End พร้อมแล้วโอเคผมเราจะไปป่าวะเพชรกันดีไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ลองดูก่อนผมมี Enderman งม Enderman คือว่าธุรกิจนี้นะผมกด แหกนี้ค่ะเออ Nether เนี่ย ไปไหนวะ แล้วก็หายไปเลย เพื่อ ว่าจากอะไรอ่ะไอ้นี่มันเมื่อกี้มันว้ามาตอนหลังฝนตกอ่ะ ตกใจหมด คือเมื่อกี้ผมไม่นั่นอยู่ เมื่อกี้ผมกำลังจะ craft ไม่นั่นอยู่อะไรนะ slab จะไปต่อต่อ map เพิ่ม รู้ยินเสียง warp ผมตกมาเห็น มันอยู่ตรงนี้ แล้วผมก็บอกมีน้องว่ามันแล้วมันก็ตีผมตายแล้วผมก็ทำอย่างเงี้ยอ่าซึ่งมันก็มีขึ้นมาเยอะ อะไรอะแหวนอะไรอะ ช่วยอะไรอะ เพื่อ เพื่ออะไร อุ้ย เหลือ Enderman อีกสองตัวเอาไงดี ไปวับเพชรกันดีไหม วับเพชรก่อนอันตรายเกินมากอันตรายแบบอันตรายแบบโคตรอะ ตอนนี้ก็ตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยแหลก ไอ้เหี้ยเกตมาก่อนตอนอยู่ไอ้ฟาร์มที่นั่นนะผมฆ่าได้แค่ตัวเดียวผมก็ตายอ่ะเพราะว่าเกตเนี่ยโอ้ เฮ้ย ไม่เอาเกตมันน่าเกลียดเกิน เกตมันเหลี่ยมเตอะ มันเหลี่ยมจัดเกินไปเราสู้ไม่ไหว เหนื่อยแล้วพอเข้าดีเธอแม่งก็แหลกอีก อยู่ข้างนอกโอเคนะแต่ไม่รู้ทำไมไม่รู้เหมือนกันเครื่องผมมาแรมสี่แต่ว่าเล่น เล่นเกมมาครับอ่ะคนมันมันบางครั้งก็แหลก เดี๋ยวแป๊บเดียวไหม อ๋อจะไม่ดรอปหรอ เฮ้ยกระบาลีอุ้ยดีเจน โอ้ยเยอะเกินไปไหมเนี่ย มาผิดที่เหรอ โอ้ย วับไปอยู่อย่างนั้น ทางดีๆมันไม่ยอมมา โอ้ยพอแล้วมันคาน แหวนก็อย่าเพิ่งกดใช้นะมันหิว ไม่เอาเกต้า มอนสเตอร์ผมเกลียดเกือบที่สุด เฮ้ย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  ปัดปัดเออถูกต้อง ตัววะเนี่ย ลงมาลงมาให้ได้ก่อน โอเคโอเคโอเคลงลง อันตรายอันตรายไอ้เกสเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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  ไม่มีอัน ต้องหาเห็ดก่อน สวยงาม เราจะลองขึ้นมาฆ่าผู้ชมเพื่อเอาอาน เออคุณพิกแมนครับคุณช่วย คุณช่วยเดินมาใกล้ๆผมหน่อยได้ไหมครับ คุณพิกแมนคุณช่วยมาใกล้ๆผมหน่อยได้ไหมครับ คุณพิกแมน นี่คือพลังของคนที่อยากได้นี่เกินไปนะร้านนะ สรุปว่าจะได้ไหมเนี่ย วันนี้จะได้ไหม ไม่ใช่นะ แล้วก็ ขึ้นบนบกหน่อยดิ ขึ้นมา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 สิ เวลาอยู่ติด อย่าไปยุ่งพี่แกมัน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 ไม่ยอมให้เราจริง มาฉันเลยเจอความสุขมาเลยมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาตรงไอ้ตรงนี้ขึ้นมาตรงไอ้ตรงนี้เยอะๆ ขึ้นมาตรงแถบนี้เยอะๆสิ ฟัง อืม ลงไปลงไปลงไป ลงไปเลย ตามเลย เรียกมาใหม่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปไปกลับมานี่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 ก่อนกลับมานี่กลับมานี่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  ปฏิบัติการชั่วร้าย มามาตามมาตามมา กลางไว้สิได้มันจะสอนมันจะเลื่อน กลับมากลับมาก่อนกลับมาก่อน อุบัตินะอูไม่นะอูไม่นะอูไม่นะ มันมีอันไม้นะใช่ คุณสไลเดอร์คุณช่วยเดินมาใกล้ๆหน่อยนะ เดินมากลางๆด้วยอย่าเดินไปตรงที่มันไม่มี ปฏิบัติการเอากระอานม้าสำเร็จ ต่อไปก็คือเรื่องแมน ได้ใช่ไหม ออกไปสนุก เกมค้าง <laughs> ปฏิบัติการเราที่มันช่างเยี่ยมจริงๆ ไม่เสียเที่ยวงั้นจะไปตรงทำไปไปนั่นไปไปไประเบิดเอ้ยไปต่อตรงนั้นอ่ะ ตัวแรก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  เออ ไปไหนวะ ไปไหนวะ หวานคุ้มแห่งพลังจ้ะ คุดพ่อได้แหวนคุ้มหวานพลังมาแล้วก็ พร้อมสู้ จิดับฟาดเชี่ยว มาสิ ฟาดแล้วก็ฟาดอีกทีนึง ไอ้จริงมาดิไอ้จริงมาดิ ฟาดอีกทีนึงแล้วก็ ฟาดอีกทีนึงแล้วก็ฟาดอีกทีนึง ฟาดอีกทีนึงแล้วก็ ว้าว สนุกอีกแล้ว เฮ้ย สิบสองอันได้ไงวะ ที่ดีเหรอ ตอนแรกผมมี นั่นไม่ตอนแรกผมมีนั่นไม่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้บั๊กใช่ไหม
ไม่รู้ตอนแรกผมจำได้ผมมีสิบอันท่านผู้ชมหรือว่าผมจำไม่ได้ โอ้โหสเกลตัวนี้มันมีธนูยัดสเกลตัวนี้มันมีธนูยัดสเกลตัวนี้มันมีธนูยัด น่ากลัว เออถูกไหม เฮ้ยอะไรอะตอนแรกผมจะหรือว่าผมลืมไปว่าผมได้สิบเอ็ดอัน เออแต่ก็ช่างมันจะด้วยเหตุผลอะไรก็ช่างอะ เราทำเราทำเกาะไหนดีเป็นตรง เราทำเกาะไหนดีเป็นที่เป็นที่สร้างประตูไปเป็น ที่อุ้ยไง ดูทัดอะไรอ่ะ Unbreaking โอ้โห ทำเกาะ ดี เอ็น ดีกว่า มาทำเกาะ ดี เอ็น กันดีกว่าท่านผู้ชม พลังงานแปดสิบอีกแล้ว บล็อกบ้าแบบนี้อ่ะ
มี Ender Pearl แล้วเหรอ
พอแล้ว เรามาทำเกาะ ดี เอ็น กันดีกว่า อย่างแรกนะเกาะดี เกาะ ดี เอ็น นะเราต้อง ทำด้วย เอา skill นี้ออกไงอ่ะไม่เอาเลยได้ไหม ไม่เอาแล้วอ่ะ
คืออะไร
เราจะมาเริ่มทำกันตรงนี้
ทำอะไร
ประตู ดีเอ็น
อ๋อ โอเค ถ้าจะจบนี้ได้ก็หนูขอจบเลย
น้องบอกว่าจบเร็วก็ขอจบได้ไหม
ได้ปะ
ได้แหละ ได้
เย้
คงได้อะ ผมไม่แน่ใจได้ป่าวะแต่ว่าน่าจะได้แหละเพราะไม่ไม่น่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ
ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดทางเทคนิค
เป็นยังไง ทำถูกไหม ถ้าทำถูกก็แหละ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการตั้ง เรากำลังทำการเนี่ยนะ เฮ้ยนะ Wandering Trader นายมาได้ นายมาได้ถูกเวลามาก Wandering Trader ฉันกำลังรวยช่วงนี้นายมาได้ถูกเวลามาก
ไหนดิ
Sugar cane ไม่โอเคเลย เราหินเพิ่มก่อน เราควรเทลาวาไหม คือท่านผู้ชมเคยเห็นไหมทำประตูเอ็นส่วนเขาเทลาวาไงผมทำอยากได้แบบ อยากได้ตามในนั่นนะในในนั้นมันจะได้แบบ มันจะได้แบบดีๆหน่อยไง
คุณไม่จำเป็นนะคุณ
มันเป็นไม่ คือแบบมันจะทำการเทลาวานะจะจะทำให้นั่นนะ จะทำให้เนี่ยนะครับ การสูบการเทลาวาคือจะทำให้ จะทำให้บรรลุกตา ลูกตาลูกตาดวงตาของมังกรนะมันจะไม่มันจะไม่มันจะไม่ดีดไปที่อื่นนะ มันก็คือมันจะไม่มันจะหันที่ถูกทิศถูกไหม เข้าใจไหม
โอเค
เนี่ยผมก็เลยคิดจะทำนะ และอย่างนะสวยงามกว่าอีกอย่างหนึ่งอะ
กูได้ no
ดีมากวันนี้ได้ไปดูเอ็นพาร์ทหน้าจะจบกันเยอะก็สามคนเลยดีไหมเอ้ยไม่ได้ต้องสองคน
แล้วแหลกขึ้นมาล่ะ
ไม่สามคนน่ะ ถ้าเล่นสามคน
เรามันต้องใส่ลาวาด้วยเหรอ
ใส่ก็ดีอะ
ไม่ถ้าใส่ ดวงดวงตาของมังกรมันจะไม่ขยับไปที่อื่น
ใช่โอเคมา
จะไม่หันหน้าไปที่อื่น
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเราไม่มีสามตัว มาเราไปครับไอเป็นเนสดีกว่า เบดล็อกมา โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันสิ สวย คน ใครจะเป็นคนฆ่ามังกรดี กับผม
ผม
แน่ใจนะคุณยิ่งเล่นไม่เก่งอยู่อะ
ไม่รู้ว่า
หนูหนูหนู ผมไม่ค่อยอยาก
โอ้ผมด่า
ไม่แต่ผมไม่ค่อยเอาคุณหนึ่งคือหนึ่งคุณไม่ค่อยเข้าใจผมพูดสองคุณ เล่นไม่เก่งนี่คือนี่คืออย่างเดียวเลย
หาใคร
มาเนี่ยไงคนเสื้อคนเสื้อเนี่ยคนเนี้ยคนเสื้ออกส้ม
ผมอยากเล่น เอาก็ได้ อืมให้คน
ๆเฮ้ยต้องขอวางถูกเถอะ วางถูกเถอะ จึ๊บจึ๊บแล้วก็ของนี้ถ้าไม่ได้มันจะไม่ได้
มันดูไม่ได้นะ ไหว
ต้องได้ต้องได้ต้องได้ ต้องหันหน้าอย่างนี้นะ ไอ้บ้านี่ พวกแกคิดว่าเป็นสวนสนุกกันหรือไงวะ ต้องวางให้ถูกนะ เออเถอะ
ช่างสวยงามทุกคน
เข้าไป เข้าเข้าไปดูชอบไปชมหน่อยไหม
คุณออกมาได้เหรอ
อ่าได้ ออกมาได้เอ้ยออกไม่ได้แล้วก็ฆ่าตัวตายสิ
เข้าดูไหมเข้าดูไหม เออมันเป็นน้ำเรา
เดี๋ยวเข้าไปดูวัน จะจบแล้วเว้ยจะจบแล้วเฮ้ยแต่เวลา
เฮ้ย ที่พี่แอ๊กมือเปล่า
เตรียมไปด้วยถ้าสมมุติว่า เออผมว่าคือผมก็จะเล่นให้จบนะสมมุติว่าจบดีฆ่ามังกรปุ๊บผมก็จะหา เอ็น ที ซี ฆ่าบอบบี้เทอร์ตาม quest ที่บอกนะ โอ้ พื้นที่ที่เกิดไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยนะ แล้วเราจะขึ้นยังไงล่ะนี่ รู้ละ
ไป
ทำทางหนีที่ได้รอดีกว่ามันทำไปก็ไม่เสียหายนะ
เอาพรุ่งนี้จบเลยใช่ไหม
วันนี้ไม่วันนี้เนี่ยวันนี้เตรียมของฆ่ามังกร ก็ถือว่าทำเลการเกิดก็โอเคอยู่นะ
ทีนี้เอนเดอร์เราก็มาเอาปีกสะบัดทีนี้
ไม่ต้อง ไม่สิ
เอ้ย
ควรจะถึงแล้วนะ
นี่มันสูงกันไปไหม
ถึงแล้วถึงแล้ว ว้าว The Lord the End เขาคิดว่าเป็นเขาคิดว่าเป็นต้องบอสฟ้า
การมีมาแบบนี้
เล่นแปลกๆไว้ผู้ชมคือจะตอนจะออกทีมันก็คงแบบจะดูแบบทุเรศทุลังนะ
จบเลยไหม
จัดการสักหนึ่งลูก
เฮ้ย โอ้ยจัดการเยอะเลย
เวียวปะล่ะฮ่าฮ่า
เราจะมาสู้จริงๆนะเนี่ย
เอาคุณเอาให้หมดเลย ไม่อะผมจะเอาเยแมน ไอ้แมวลงมา มันฉลาดเนี่ยไอ้แมวลงมา หน่อยแม่
มองหน้ามันเอง
โอ้ยตรงนี้มังกร
No มันตายแล้ว
เออ
จริงแล้ว นี่ก็รู้
จบเราไปจบมังกร
ตายเลย
เราไปจบมังกรกันเลยดีกว่าไหมเนี่ยถ้าเล่นอย่างเงี้ยไปเลยดีกว่า
มีใจเอง
จึงดึงมีคนบ้าแล้วเขาจบมังกรด้วยของแค่นี้เนี่ย
ต้ม อัพเลย
เอา
แหวนไปด้วยดิ
เอามาแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวนะ เราต้องเตรียมไม่นั่นไปก่อน มีลูกธนูไหมวะโอ้ยสวยงามมากอัน เวลาเราขึ้นเหมือนที่แล้ว เราใช้บันไดต่อเราใช้ วุฒิเราใช้ วาเพชรไวนิสเนี่ยต่อขึ้นมาไหม ลงมา มีลูกธนูอีกไหมอ่ะ ผมกันลูกธนูอีกอ่ะ เอ่อคงไม่มีมั้ง ไม่อยากเชื่อโจเรียกก้อนไว้ขนาดนี้ เราก็ได้ได้ยิงไปก่อนได้ได้ยิงไปบ้างเพราะว่ามันก็ตายของไม่ตกนะให้ได้ไปก่อน เรานี่เป็นบุคคลที่ ดูแบบน่าเชื่อถือมาก เป็นคนที่น่านับถือมากเป็นคนที่น่าเชื่อถือเลย เป็นบุคคลที่ขี้เกียจขี้เกียจทำชุดเกาะจบในคลิปนี้ดีไหมเนี่ย ไปห้าทีอ่ะไม่
จบแค่นี้เหอะ
ไม่ทันหรอกไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ย
เอาลูกธนูมาเพิ่มนะท่านผู้ชม เดอะกากอน เจอแน่อุ้ยมันกำลังเกาะอยู่ โอกาสดีของเราที่เราจะไปจัดการอีกนี่เขาขึ้นแบบ
นี่เราจะเอาแค่นี้ใช่ไหม นี่เราจะจบ
วิ่งเลยวิ่งเลย พอดีนี่มันตามไงมันตามเรายิงได้
เราสามารถไปขุดอันนั้นได้ไหมไออันที่ระเบิดระเบิดมาใช้ได้ปะ
โดนไหม โดน
คุณคุณ
อุ้ยมันสะกิดเรามันสะกิดเรามัน
คุณแน่เหรอว่าจะแค่นี้
มันสะกิดเราว่ะเฮ้ย นี่ ชุบ ไม่โดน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  ไม่โดนเอาให้โดนโดนนิดนึง ปั๊บ ปึ้ง
แต่อยู่
กระสุนสุดท้าย
แต่โอ้ย
กระสุนสุดท้ายกระสุนสุดท้าย โดนได้เถอะโดนเถอะโดนเถอะ
ไปดูเอาให้ดู
นี่ปล่อยพี่มังกร
คุณ
อ่ะเราฆ่าตัวตายดีแล้วกันเอ้ยฆ่าตัวตายเป็นทำไมวะ เรา
แล้วค่อยมาจบใหม่
โอ้ย
เข้าไปดิ
จบเลยนะ ผมทำลายที่ชอบไปห้าอันไอ้ห้าอันแล้วห้าสี่อันแล้วมั้ง ตัวที่กัดเรา
เราน่าจะ บอกว่ามัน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 แกะเออ เดี๋ยวเรามาใหม่มันก็พ่นใหม่ เราก็ตายไปแล้ว มั่วเราไม่รู้กระสุน เตรียมมาสามนัด ไอ้สี่นัด
ห้านัด อ้าวเหลือลูกนึงเหรอทำไมไม่ยิงวะ
เราเข้าใจ เราอ่ะ
นี่เราโอ้ยได้บล็อกสูงใช่ไหม
โอ้ไม่เราหมายถึงว่าเห็นไฟที่มังกรพ่นมาปะ
โอ้เราก็ไปฟาร์มดีกว่า
ไม่
ฟาร์มดีไหม
ที่เราบอกก็คืออันนั้นเสียดายถ้าสมมติเราฆ่าไปแล้วมันก็ไม่มี
ไม่ ไม่อ่ะแต่ตอนนี้เรายังไม่ฆ่าไง
เอออันนี้
ผมเข้าใจ เราสามารถฟาร์มมันได้ไหม
เออขอให้แล้วพอ เราเข้าไปใช่ไหมแล้วเราเอ้ยเราเราต้องนั่นสิไม่เราตักเล็กสามขวดนี้แหละมีเพราะมันขวดมันดื่มได้ไง แล้วก็ไปตักเข้ามาเล่นๆก่อนตักเอามาเล่น
แล้วก็ดีใจเล่นๆ
ไม่อยากจะเชื่อเราเราที่เรา
ตาย
ผมพี่ไอ้เดี๋ยวผมจะยอมเอาเสียบล็อกนะเอาบล็อกต่อขึ้นไปตรงไอ้ที่มันมีลูกกรงอ่ะแล้วผมจะทุบเอาลูกกรงแล้วฆ่ามันด้วยบล็อกไม้ที่ผมจะต่อขึ้นไปนี่แหละบล็อกไม้มีเยอะดีมันไส้
คุณคุณแน่จริงว่าจะจบแค่นี้ไง
ไม่เราจะต่อบล็อกขึ้นไปแล้วขุดลูกกรงแล้วเราก็จะทุบมันให้มันระเบิดให้เราตายเข้าใจไหม แผนการเราก็คือทุบมาแล้วเราเราเราก็จะทำแผนการแบบ เป็นแผนการที่ไม่มีใครใช้กันนะ ต่อบล็อกขึ้นไปขุดอย่างนี้แล้วก็แล้วก็อย่างนี้แล้วก็ทุบเป็นคริสตัลให้เราตายอย่างน้อยก็
ใช่
เป็นวิธีที่
ยัง ที่คุณได้ยินคุณนะ
ไปเอานั้นก่อนไหม
เอานั้นก่อนเอานั้นก่อน
จะได้พอตายจะได้ไม่ต้องเสียของเยอะเอ้ย
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่
จะได้มีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านมาบ้าง
เอ้ยอย่างน้อยไม่ต้องมีอะไรกินไหมมือบ้านเราเราอย่างน้อยเราก็อย่างน้อยเราเราจัดการตรงลูกกรงนี้ก็พอ
เอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำ
ไม่ตกตกลูกจัดการลูกกรงได้ผมก็พอใจแล้ว
เสียเลย
บ้าใช่ไหม
ทำอะไรเราไม่ได้ไอ้เดี๋ยวว้าพูดไปอย่างเงี้ย
ทำไมทำไม คุณคุณไม่มีอะไรกินแล้วนะเอาไง เพื่อเดือก้อนทุกอย่างเป็นไม่ได้ทุกอย่างทำได้ เฮ้ย ถูกไปไหมอ่ะ
เย่
ทุกอย่างนี้ไปทุบ เยี่ยม เยี่ยม เป็นบุคคลที่น่าเป็นบุคคลที่น่าน่าไม่น่าชื่นชมมาก โอเคคลิปนี้ก็โอเค สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบเพียงก่อนนะก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับอย่าลืมกดกระดิ่งครับก็เป็นการไปทักทายมังกรในโลก The End นะแต่ก็ไม่ถึงกับ ไม่ถึงก็จบนะก็ไปแบบ แบบ แบบไปเล่นกับมันอ่ะแบบไปสะกิดอะไรมันสักหน่อยสะกิดต่อม ต่อมโมโหมัน โอเคก็สกิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงนี้ก่อนนะซึ่ง อี พี หน้าเราก็จะมาทำการฆ่ามังกรกันเลยนะโอเคก็สกิปนี้เราก็ต้องขอจบเพียงนี้ก่อนนะ